สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ Ragnarok Landverse และตอนนี้นะครับทาง Ragnarok Landverse เนี่ยเขาได้มีการจัดกิจกรรมครับสุดยิ่งใหญ่ โอ้โห เรียกว่ายิ่งใหญ่กันเลยทีเดียวนะ เพราะว่ากิจกรรมนี้ครับแจกของรางวัลแบบจุกๆครับกับกิจกรรม Journey of Midgard ครับเป็นกิจกรรมที่เราเนี่ยสร้างตัวละครผูกกระเป๋าและได้รับของรางวัลทั้งผู้เล่นใหม่และเก่านะครับที่ไม่เคยผูกกระเป๋าก็สามารถเข้าร่วมรับรางวัลได้เลยสำหรับรางวัลนะครับก็จะมีเงื่อนไขที่ระบุของกิจกรรมเอาไว้อยู่ครับแล้วก็มีเลเวลที่กำหนดไว้ว่าเราจะได้รับของรางวัลเป็นแบบไหนครับในแต่ละเลเวลนั่นเอง ซึ่งถ้าพูดถึงเกม Ragnarok Landverse แล้วเนี่ยเราก็อาจจะนึกถึง Ragnarok ในเวอร์ชันเดิมใช่ไหมครับแต่ว่า Ragnarok นี้เนี่ยเป็นแนวแบบ Blockchain NFT แบบ Play to Earn ครับที่เราสามารถเล่นเพื่อหารายได้และยังมีเหรียญนะครับเป็นไอออนที่เป็นเหรียญคริปโตอีกด้วยนะครับ แล้วก็มีตลาดกลางครับที่จะหมดปัญหาในเรื่องของการโดนโกงหรือโดนบิดนั่นเอง เพราะเราสามารถตั้งขายเป็นตัวเหรียญไอออนได้นะครับ นี่ก็คือเราตั้งขายเนี่ยเราก็จะ earn ออกมาเป็นเหรียญตัวนี้ครับ ซึ่งเหรียญตัวนี้เนี่ยเราก็สามารถนำไปแลกเปลี่ยนได้ที่ DApp นะครับ แล้วก็สามารถดาวน์โหลดเกมใต้ description เลยนะ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้ให้ก็คลิกดาวน์โหลดได้เลย เรามาดูในส่วนของกิจกรรมกันต่อนะครับ ในส่วนของกิจกรรมนี้นะ เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 19 ครับ จนถึงวันที่ 2 เมษายนไม่อยากให้ทุกคนพลาดกิจกรรมดีๆ แบบนี้ครับ ก็ได้รับของรางวัลมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับ อันนี้คือของรางวัลนะ เห็นไหมพอแอดเนี่ยทำการล็อกอินเข้ามาสู่เกมนะครับ เราก็เข้ากลับมาที่เว็บนะครับ กด refresh รอบหนึ่ง แต่ต้องเลือกเซิร์ฟดีนะ เพราะว่าเงื่อนไขเขาเนี่ยก็คือเพียง 1 ID นะครับที่จะได้รับนะ หมายความว่าเขาจำกัดอยู่นะครับว่าเราเนี่ยสามารถได้รับต่อ 1 ครั้งนั่นเองครับ ก็คือ 1 ID ต่อ 1 ครั้ง แปลว่าเราเนี่ยจะเล่นเนี่ย1 ID เราก็จะได้แค่ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ เราไม่สามารถแบบสร้างมาปุ๊บ แล้วก็จะมารับอีกรับอีกเนี่ย อันนี้คือไม่ได้นะ ก็มากดรับตรงนี้ครับปุ๊บกดเลือกเซิร์ฟให้เรียบร้อยนะครับ ว่าเรามั่นใจแล้วว่าเอ้ยเซิร์ฟที่เราเลือกและตัวละครที่เราเลือกเนี่ยโอเคแล้วปุ๊บเราก็กดรับเลยครับนี่คือเคลมเรียบร้อยแล้วนะ เราก็ทำการออกแล้วเข้าใหม่นะครับเนี่ยของรางวัลก็มาแล้วนะเห็นไหมครับ มาแล้วก็กดรับเลยปึ๊บนี่เห็นไหมว้าวของรางวัลมาแล้วโอเคครับทีนี้นะครับเราก็จะไปกันต่อเลยนะ เราก็มากดตรงนี้เลยครับปึ๊บมาแล้วหลังจากนั้นนะครับก็ไปคุย อันนี้ก็จะเป็น step เดิมนะครับผมโอเคครับเราก็ไปเรียนรู้เหมือนเดิมครับ ในส่วนนี้เนี่ยแอดก็จะ ผ่านไปนะครับ ก็จะไปทำกิจกรรมต่อนะครับ กิจกรรมต่อไปนะครับก็คือการเล่นเพื่อรับของรางวัลนะครับ หลังจากที่เรารับเสร็จแล้วนะครับ ในส่วนของกิจกรรมเนี่ยเราก็จะมาเล่นในส่วนของตัวเกมกันต่อครับสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยก็สามารถดำเนินการเล่นต่อได้เลยนะครับ แบบที่แอดเล่นอยู่เนี่ยเราก็ทำการกดไปเรื่อยๆครับ เราก็จะได้รับอุปกรณ์พื้นฐานมาตอนเริ่มต้นนั่นเองสำหรับใครที่ยังไม่ได้เคยเล่นนะครับ หรือใครที่เล่นแล้วเนี่ยมันก็จะมีของรางวัลที่แตกต่างกันไปนั่นเองครับ นี่แอดก็กดเล่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะทำการฟาร์มกันก่อนนะครับ เพื่อรับของรางวัลใน step ต่อไปครับ มันก็จะมีของรางวัลต่างๆนะครับ นี่นะครับเราก็ทำการติดตั้งของเรียบร้อยแล้ว แล้วก็คือ step ต่อไปเนี่ยก็คือเลเวลอยู่ที่ 30 เราก็สามารถเปิดกล่องเพื่อรับของรางวัลได้นะครับ เราก็ต้องทำการฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนนะ ซึ่งในตอนแรกเนี่ยเราก็จะได้รับพวกของรางวัลในการเพิ่ม EXP ใน step ของการเพิ่มค่าพลังต่างๆ นั่นเองครับ ซึ่งเราก็จะทำให้เราเนี่ย สามารถฟาร์มเลเวลได้มากยิ่งขึ้นหรือเร็วขึ้นนั่นเองครับ เฮ้ยโปลิงไม่ใช่โปลิงตัวนี้ไม่ใช่โปลิง เราก็เก็บไปเรื่อยๆครับอาจจะต้องเติมเลือดหน่อยนะ ก็ เลือกสายเอาครับว่าเราต้องการเล่นสายไหนนะ เพื่อทำการอัพ status ต่างๆนะครับ อันนี้แอดกำลังคิดอยู่ว่าจริงๆก็อยากเล่นเล่นเป็น Thief นะ Thief หรือไม่ก็อยากเล่นเป็นพวก Archer Archer มันก็ได้เปรียบในการยิงไกลเนาะ มันก็จะมีความแตกต่างกันในแต่ละอาชีพ เรียกอะไรดีนะ เนี่ยครับเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับเราอาจจะฟาร์มจนถึงเลเวล30 ก่อนก็ได้นะครับ เราค่อยเปลี่ยน map อะไรอย่างงี้ อันนี้แล้วแต่ว่า จะมีแผนยังไงของแต่ละคนนะครับ ก็วางแผนได้เลยครับ คือเราอาจจะตีมิดบ่อยว่าเราไม่ได้อัพ deck นะครับ ก็แนะนำว่าเราก็อัพ deck ไว้ก่อนก็ได้ แต่ถ้าเกิดเราเล่น Assassin เนี่ย เราก็อาจจะเน้นที่ค่า status AGI นะครับ เป็นหลักเลยนะ แล้วก็จะมี luck ด้วย นี่ level up แล้วเป็นเลเวล6นะครับ เราก็จะมาดูของรางวัลนี่ เราสามารถดูของรางวัลจากตรงนี้ เราก็ดูครับว่าเราได้รับอะไร พอเรากดรับของรางวัลไปแล้วนะครับ เราก็สามารถกดลบได้เลยนะ ของพวกนี้พอเราได้รับแล้วเนาะสำหรับผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเก่าเนี่ยมีเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวแอดจะพามาดูครับ ในส่วนของเงื่อนไขกิจกรรมนะครับ ที่เราจะเข้าร่วมเนี่ยเราจะต้องทำการผูกกับกระเป๋า MetaMask ก่อนนะ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราเนี่ยมาเข้าสู่ระบบเกมล็อกอินเพื่อให้มันเชื่อมต่อกันครับ แล้วก็ผู้เล่นเนี่ยสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้เพียง 1 ครั้งต่อ 1 ID เท่านั้นนะครับ อันนี้สำคัญมาก แล้วก็ผู้เล่นเนี่ยสามารถเลือกรับรางวัลได้เพียง 1 เซิร์ฟเท่านั้น เราจะเลือกเป็นเซิร์ฟ1หรือเซิร์ฟ2ก็ได้อันนี้แล้วแต่เลยนะครับ แต่ว่าเราเลือกได้แค่เซิร์ฟเดียวนะ อันนี้ต้องจำเอาไว้ครับ แล้วก็ในส่วนต่อมานะครับก็คือของรางวัลนะครับที่สามารถเลือกรับได้เพียง 1 รางวัลเท่านั้นนะครับไม่สามารถรับเพิ่มได้ทั้งหมดนะครับหมายถึงว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยจะได้รับของรางวัลแค่เฉพาะผู้เล่นใหม่เท่านั้น ส่วนผู้เล่นเก่าก็สามารถกดรับในส่วนของผู้เล่นเก่าเท่านั้นนะครับไม่สามารถรับของทั้งผู้เล่นใหม่และผู้เล่นเก่าพร้อมกันได้ครับเราจะต้องทำการอัพเลเวลครับเราถึงจะสามารถเปิดนี้ได้โดยเงื่อนไขก็คือเลเวล30ครับแล้วก็ต่อมานะครับเลเวลก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเป็น 50 แล้วก็ 80 แล้วก็ 90 นะก็ต้องทำการฟาร์มเลเวลเพื่อรับของรางวัลจากตัว item box ตัวนี้ครับเป็น package box สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับก็จะได้รับรางวัลนะครับซึ่งสามารถสมัคร ID อันนี้คือบอกเงื่อนไขนะครับเริ่มตั้งแต่ 19 มีนาคมนะครับและก็จะต้องทำการล็อกอินเข้าสู่เกมหลังจากเริ่มกิจกรรมไปแล้วนะครับในวันที่ 19 ก็คือเราจะต้องทำการล็อกอินนะก็คือกิจกรรมนี้จะสิ้นสุดวันที่ 2 เมษายนก็คือไม่อยากให้พลาดนะครับใครที่ยังไม่ได้ร่วมเล่นเนี่ยก็สามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมนี้ได้ครับสำหรับผู้เล่นเก่าเนี่ยก็คือใครเนี่ยที่ล็อกอินครั้งสุดท้ายวันที่ 18 กุมภาพันธ์เนี่ยหรือว่าไม่ได้ล็อกอินเลยนะแล้วไม่สามารถเข้าร่วมได้ก็มาเข้าร่วมเป็น ID ใหม่แล้วก็สมัครใหม่เป็นผู้เล่นใหม่ก็ได้เหมือนกันนะครับผมก็จะเข้าเงื่อนไขอันแรกครับคือเป็นผู้เล่นใหม่นั่นเองเมื่อผู้เล่นใหม่เนี่ยเข้าร่วมกิจกรรมและเล่นไปจนถึงเลเวล 90 เนี่ยจะได้รับอะไรบ้างครับนี่เลยครับก็คือไข่นะครับเป็นไข่สุ่มออกมาแล้วก็จะมีตัว auto ครับก็คือ auto play นะรวมถึงมีแหวน item และก็ตัวแร่คริสตัลด้วยนะและก็ในส่วนของผู้เล่นเก่าเนี่ยจะได้รับของรางวัลเมื่อเราเล่นถึงเลเวล 90 เหมือนกันนะครับก็ได้รับเป็นพวกไอเทมอย่าง Return of Midgard เป็นไอเทมที่จะบวกค่า status ทั้งหมด 2 นะครับ Scholar Ring Box 7 วันที่เราเนี่ยสามารถได้รับของรางวัลนะครับเป็น All Status บวก 5 EXP บวก 5% แล้วก็ Drop บวก 5% และยังมีไข่สุ่มด้วยครับเรียกได้ว่าของรางวัลเนี่ยโอ้โหจัดเต็มและจุใจกันมากเลยนะก็ไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดนะครับด้วยของรางวัลที่เขาแจกเนี่ยเรียกว่าโอ้โหแจกกันแบบอีเวนต์จัดเต็มกันจริงๆเลยนะแล้วก็ในส่วนของตัวเกมนะครับเราก็จะทำการฟาร์มไปเรื่อยๆตามเลเวลที่เราเนี่ยต้องการนะครับแล้วก็รับของรางวัลก็อาจจะต้องใช้เวลาในการฟาร์มหน่อยนะครับแต่ว่าเขาก็จะมีบอทนะครับที่เราสามารถเปิดเพื่อทำการเพิ่มระดับได้อย่างรวดเร็วแต่ว่าถ้าเราไปเลเวลสูงขึ้นเนี่ยมันก็อาจจะยากขึ้นนั่นเองอันนี้แล้วก็คือเราต้องอัพ AGI ให้มันถึงจุดเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้า AGI เราเยอะขึ้นเราก็จะตีเร็วขึ้นสรุปแอดก็คือจะเล่นเป็น Assassin เหมือนเดิมครับ ไม่รู้ดิอยากเล่น Assassin อ่ะมันชอบไปแล้วนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าต้องเล่น Assassin ครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวเกม ก่อนจะจากกันไปก็ขอฝากกิจกรรมดีๆครับ อย่างกิจกรรม Journey of Midgard กิจกรรมที่เล่นง่ายเพียงแค่สมัคร ID และผูกกระเป๋า MetaMask เพียงเท่านี้เราก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้อย่างง่ายดายแล้วนะครับ ใครที่ไม่อยากพลาดนะครับ ก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างดาวน์โหลดไปได้เลย และมาร่วมเล่นกันนะ ได้ทั้งผู้เล่นเก่าและผู้เล่นใหม่ไม่ควรพลาดเลย เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีจ้า